ตำนานนางเงือกแหลมสมิหลา แหลมสมิหลาที่จังหวัดสงขลา มีรูปปั้นนางเงือกทอง ซึ่งกลายเป็นสัญลักษณ์สำคัญของจังหวัด ตามตำนานเล่าขานกันมาว่าบริเวณแหลมสมิหลาเป็นที่อยู่ของนางเงือกสาวที่มีความงดงาม มีผมยาวสีทอง และหางสีฟ้าครามที่ส่องประกายระยิบระยับในยามค่ำคืน วันหนึ่ง ชายหนุ่มชาวประมงบังเอิญผ่านมาเห็นนางเงือกกำลังสางผมที่โขดหิน ก็หลงไหลและตกหลุมรักในทันที เขาพยายามเข้าไปทำความรู้จักกับนางเงือก แต่นางเงือกรู้ว่าความรักระหว่างมนุษย์กับเงือกนั้นเป็นไปไม่ได้ เธอจึงพยายามห้ามใจและหนีหายลงไปในทะเล ชาวประมงไม่ยอมแพ้ เขากลับมาที่แหลมสมิหลาทุกวันเพื่อตามหานางเงือก ในที่สุดเขาก็ได้พบกับเธออีกครั้ง นางเงือกรับรู้ถึงความรักที่แท้จริงของชาวประมง และในคืนหนึ่งที่พระจันทร์เต็มดวง ทั้งสองได้สาบานรักกันที่โขดหินริมทะเล ทว่าความรักของทั้งสองไม่ได้เป็นไปอย่างราบรื่น เมื่อเทพเจ้าแห่งท้องทะเลโกรธเกรี้ยว จึงสาปนางเงือกให้กลายเป็นโขดหิน ชาวประมงเสียใจมาก และใช้ชีวิตที่เหลือเฝ้าดูแลโขดหิน ทุกวันนี้ รูปปั้นนางเงือกที่แหลมสมิหลา จึงเป็นเครื่องเตือนใจถึงความรักที่ไม่มีวันสิ้นสุดของชาวประมงและนางเงือก ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวต่างๆอีกมากมาย ขอบคุณครับ